โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเบาๆดิบัว
วันหลังเนี่ย ก็ใช้สมองให้มันมากกว่านี้หน่อยนะจะได้ไม่พูดอะไรเรื่อยเปื่อย อืม อืม
โอ๊ย
อ่ะเสร็จละ
ฮะเสร็จแล้วเหรอบัวบัว นี่ตีกบซะแรงเลยนะรับผิดชอบแค่นี้เองเหรอ
อ่ะเจ็บแค่เนี้ยจะให้บัวดูแลจนถึงเช้าเลยไหมคะ บัวไม่ว่างบัวต้องไปทำงาน กบกบ กบเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะกบ
แตงกวา
ก็ใช่อ่ะสิ
บัวคุณบัว
น้องแตงกวา ตินจ้ะ
คุณบัวเดือดร้อนแน่ ถ้าคุณหนูการู้ว่าคุณตินสนใจคุณบัว
บัวร้องไห้ไหม
ไม่เอาปล่อยบัวจะไป
เฮ้ย นายทำอะไรลูกฉันนะฮะ
คนคนนี้เกิดมาเพื่อที่จะรักเธอหมดแล้วให้เธอไปทั้งหัวใจ